การรีเซ็ตเข็มให้เรากดตรงนี้ เจ็ดวินาทีนะครับ มันจะขึ้น H แล้วก็ set นะครับ ถ้าเข็มสองเข็มนี้ไปตรงกับเลขสิบสองแสดงว่ามันตรงแล้ว ถ้ามันไม่ตรงเราต้องปรับมันให้ตรงนะครับ นี่รอมันไปถึงเลขสิบสองนะครับ อ่านี่ แสดงว่ามันตรงแล้วนะครับ อันนี้คือการรีเซ็ตเข็มนะครับ ถ้ากรณีที่มันไม่ตรงเราสามารถปรับได้แบบนี้ครับผม อ่า เละอะไร <laughs> ถ้ามันไม่ตรงเราก็ต้องปรับแบบนี้นะครับ ให้ไปที่เลขสิบสองใหม่เช่นเดิมพอมันใกล้ถึงค่อยๆกดนะครับ กลัวมันเลยอีก ตัวตัวอะไร
Да,
เนี่ยพอมันตรงแล้วให้กดปุ่มบนหนึ่งครั้งครับ อ่ามันก็จะไปเวลาเมื่อกี้นะครับอันนี้เขาเรียกว่าการเซตเข็มนะครับ ต่อไปเราจะไปดูการตั้งเวลานะครับ การตั้งเวลานะ กดปุ่มเมื่อกี้ค้างเช่นกัน แต่ว่าอันนี้แค่สามวินาที มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ บี เค เค ก็คือเมืองนะครับ กรุงเทพ แล้วก็ตรงนี้ ดี เอส ที ไม่ต้องเปิดนะครับ อันนี้รูปแบบเวลา สิบสอง หรือว่า ยี่สิบสี่ สามารถเลือกได้ อันนี้นะวินาทีแล้วก็ชั่วโมงตรงนี้เราใช้ปุ่มนี้นะครับ เลื่อนมัน ตรงนี้นะครับตั้งนาที สมมติว่าเก้านาทีนะครับตอนนี้ อันนี้คือปี อันนี้คือเดือนนะครับ มันจะเป็นเดือนก่อน เดือนเก้า โอ้ลาเจวันที่ วันนี้วันที่ยี่สิบสาม เลยอีกแล้ว อืม อ่ะ กลับมาที่เดิมแล้วก็กดปุ่มตรงนี้ สังเกตได้ว่าเข็มมันจะหมุนไปนะครับ มันจะหมุนไปหยุดที่ สิบนาฬิกาเก้านาทีเช่นเดิม รอให้มันถึงนะครับ โอเค ครับนี้ ก็ได้สองอย่างแล้วนะครับ เซตเข็มกับตั้งเวลา โอเค ไปละ